เอาละครับคุณผู้ชมครับ เฮ้อ วันนี้เป็นวันที่12ครับ กุมภาพันธ์ เวลา 11 นาฬิกาครับ ผมมีอะไรจะประกาศให้คุณผู้ชมฟังนะ ประกาศนี้ก็ เข้ากับเพลงที่กูเปิดชิบหาย ประกาศก็คือว่า ผมไม่สามารถตัดคลิปได้อีกแล้วนะครับ ทำไมเอ่ยทำไมถึงไม่สามารถตัดคลิปได้ ก็คือว่าผมเนี่ย อัดคลิปในโทรศัพท์ปุ๊บ เอ้ย ในโทรศัพท์บ้าอะไรล่ะ ในคอม อัดคลิปในคอมเสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็ ส่งไฟล์ครับ ต่อไปที่โทรศัพท์ แต่ตอนนี้โทรศัพท์ผมพังครับ อาจจะไม่สามารถตัดคลิปไปได้ชั่วหนึ่งนะครับ ก็ ต้องดูแบบไม่มีเพลงไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีซาวด์ แล้วที่ได้ยินเสียงเนี่ยครับ <coughs> ผมไม่ได้ตัดต่อใส่นะ กูเปิด Google <laughs> ไอ้สัตว์ทีเนี้ยที่หาย ไม่รู้จะได้ยินกันหรือเปล่านะครับ ประกาศช่องก็มีแค่นี้แหละครับ ก็อีกประมาณ 2-3 เดือนก็จะน่าจะได้ดูแล้ว นะครับ ผมก็น่าจะสามารถตัดต่อได้เหมือนเดิมแล้ว ประกาศช่องก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไร คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ สวัสดีครับ